ได้หลายสไตล์ไง อืม สวย เอาอีกทีดิ ซูซึนะสวย สองหมื่นหกพัน โอ้โห ขนาดจุนไม่ buff ปะเนี่ยฮะ โดนซูซึนะยิงหน้าหงายเลยอะ เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้กับผมครับ CAT ORDER และวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะฮะ ในเกม Princess Connect Re Dive นะฮะ เราจะพาไปลงหอคอยลูน่าชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด กันดีกว่าฮะ วันนี้คงจะคลิปอาจจะไม่นานเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าผมกะว่าครั้งนี้ผมอาจจะมาลงแค่ชั้นเดียว เพราะว่ากว่าจะขึ้นได้แต่ละชั้นเนี่ยมันหมดตี้กันเยอะเลยนะฮะ กว่าจะขึ้นได้แต่ละชั้นนี่ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันเนาะ ตั้งแต่ระดับ ห้าสิบ ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูกันว่าในระดับชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมันยากกันขนาดไหน ยังไงก็ก่อนที่จะจะไปรับชมกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชมกัน คิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ ไปไม่รอช้าดีกว่าฮะ ไปลงกันดีกว่าเนาะ หอคอยลูน่าชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด นะฮะ คือหลังจากคลิปที่แล้วปล่อยไปนี่เข้าผิดอัน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โอเค หอคอยลูน่าชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด จะไหวไหมเนี่ย นี่ฮะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ปล่อยไปก็อยู่ชั้นที่ ห้าสิบ เนาะ ผ่านบอสชั้นที่ ห้าสิบ มาแล้วก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ แล้วทีนี้วันนี้เราจะมาลงหอคอยชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด กันดีกว่าฮะ ผมคิดว่าลงหอคอยนี้ก็คือว่านานแล้วแหละกว่าจะจบคลิปเนาะ โอเค หอคอยชั้นนี้เราจะได้เป็นเพชร สามสิบ แล้วก็ไอเทมสีทองนะฮะ แล้วก็เม็ดเขียวอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เนาะ โอเค ไอเทมที่เราจะได้คือบอนอยู่ที่เลเวล แปดสิบหก ฮะ มีทางตัวละครเป็นตัวทางอ่าคุกะนะฮะ สามารถ provoke แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของน้องฮันนะนะฮะ สามารถทำ damage เวทปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าทั้งหมดนะฮะ แต่พลังแต่หลังใช้ skill นี้จะลดพลังป้องกันกายภาพและลดพลังป้องกันเวทของฮันนะลงใหญ่พิเศษเลยนะฮะ ก็คือว่า มีตัวที่สามารถ provoke ได้และสามารถโจมตีเวทได้ แต่ผมจะลองเอาไปจำลองดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาไปจำลองดูก่อนนะว่าจัดทีมแบบไหนนี้จะทำให้ อ่าปาร์ตี้เนี่ยอยู่ได้นานที่สุด เอ๊ะเหลือกี่ทีมวะเนี่ย โอเค มันก็จะประมาณนี้เนาะ มีทีมหมดสภาพไปแล้วด้วยนะฮะ คือ เราไม่ได้ฟื้นฟูเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะสู้จริงไปก่อนแล้วกันเนาะ เราสามารถกดฟื้นฟูทั้งทีมไม่ได้อยู่นะฮะ โอเค จะกดสู้จริงไปก่อนนะ เพราะว่าเราสามารถกดฟื้นฟูได้อยู่ เราต้องใช้ให้หมดไปก่อนนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เอาเรื่อยๆคร่าวๆไปก่อนฮะ ทำการลดเลือดลด damage ฝั่งตรงข้ามไปก่อน มาดูกันว่าจะลดได้ขนาดไหนนะฮะ โอเค มาถึงก็ skill ultimate เลยนะฮะ หนึ่งที ไหวไหมเนี่ย แต่ monster กองกองนี้ โทโมะไปหนึ่งทีฮะ อาชูล่าไปหนึ่งที provoke มาแล้วฮะ healing หกพันเลยเหรอ ฮันนะ ultimate มาแล้วฮะ ยังอยู่ฮะ ซูซึนะ ulti ไป หมื่นสอง ชาเลน อีกหนึ่งกองฮะ กองละพันฮันนะหมื่นหนึ่งฮะ มันนะสามเออไม่ใช่สิ โทโมะห้าดาวนี้ก็คือว่า น่าจะแรงกว่านี้นะ โอเค ขึ้นไปฮะ ยังเหลือพุดดิ้งอยู่นะ โอเค เราจะลดเลือดฝั่งศัตรูไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะกดรีไปแล้วก็เอาทีมจริงลงมาสู้แทนนะฮะ เนกาโร่ไปหนึ่งที สี่พันฮะ อือหือฮันนะ มาซะแรงเลยนะฮะ โอเค เหลือสองตัวแล้วฮะตอนนี้ พุดดิ้งยังอยู่ฮะ พุดดิ้งยังอยู่ ไปแล้วฮะ สองตี้ สองทีม <laughs> โอเค เราจบไปที่เรียบร้อยฮะ เราลด damage ไปได้เยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวหอคอยดูหน้าดูซิ เราจะกดรีไปเลยนะ ก็คือว่าเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว ก็ไหวอยู่นะ เหลือฮันนะกันเวท เรากันเวทไปก็น่าจะจบ โอเค ฟื้นฟูทั้งหมดไปฮะ เผลอๆเราอาจจะขึ้นไปถึงชั้น ห้าสิบสอง เลยก็ได้นะ ตามที่ผมคิดไว้นะ ฮันนะโจมตีเวทใช่ไหม ฮันนะโจมตีเวทเอาจุนที่ ไม่ใช่สิ คุกะที่มี ultimate ทำการ buff กันเวทกันกายภาพ อ่ะ โอเค แล้วก็ ยูคาริ ยูคาริมี skill กันเวท ultimate กันเวท support หนึ่ง เอาอิเลียไปดีไหม โอเค ไม่มีมอนต้านสถานะ แล้วก็เอา damage ไปหนึ่งตัว น้องคนนี้ โอเค น่าจะโอเคนะ มันขาดตัว healing นี่หว่า แต่ก็น่าจะ boost damage ให้เร็วที่สุด อ่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ฮะ ผมจะ boost damage ให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ไหวเอา ผมจะไม่กด auto นะฮะ ผมจะเป็นคนจัดการ skill เองนะฮะ monster ไปแล้วหนึ่งตัวฮะ โอเค ให้อิเลียลง damage ไป ปาบ ฮันนะน่าจะมาแล้วนะเนี่ย มาแล้วฮะ ไม่ได้ buff เลย โอเค auto ดีกว่าฮะ ดูแล้วดูจากฮันนะ ฮันนะน่าจะเจ็บมากนะฮะ ก็กะว่าจะลงแค่ชั้นเดียวนะ น่าจะได้สองชั้นแล้วผมว่า โอเค อิเลียลงไปหนึ่งที หวดไปหนึ่งทีฮะ อ่ะ กันเวทมา กันเวทเพิ่งมาลูก โอเค ผ่านไปเรียบร้อยครับ ชั้นที่ห้าสิบเอ็ด น่าจะขึ้นชั้นที่ห้าสิบสองให้เลยนะ ผมว่า ตามจริงผมจะขึ้นแค่ชั้นเดียวไง เดี๋ยวผมจะขึ้นห้าสิบสองให้เลยก็ได้ฮะ เพราะว่าผมทำการมาล่าเพชรอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค ชั้นที่ห้าสิบสอง ไหนดูซิ มีทามากิกับมาโฮะ มาโฮะนี่จะอันตรายหน่อยเพราะว่าน้องมี dark มาโฮะที่ทำให้ตีสถานะติดมิดตาบอดนั่นเอง แล้วก็ทามากิเนี่ย อ่า น้องมี skill ที่จะฟันตัว damage ตัวหลังเรา งั้นเราต้องจัดทีมแบบเมื่อกี้เลยฮะ เอาเป็นตามนี้เลยนะ นี่ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะให้คูกะคอย provoke ไป แล้วก็ เอ๊ะ ตัว tank monster เขาโหดอยู่นะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยฮะ ค่อนข้างถึกเลยนะตัวเนี้ยนะฮะ ป้องกันกายภาพด้วยระยะประชิดนะฮะ เลือดค่อนข้างเยอะเลยนะ หกหมื่นห้า ห้าหมื่นหกเลยเหรอ เยอะอยู่เนี่ย อืม โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราน่าจะผ่านอยู่ เดี๋ยวเราจะไปรีอีกทีหนึ่งก็ได้ฮะ พรุ่งนี้ก็รีได้ โอเค มา จัดไปฮะ น่าจะโดน dark มาโฮะนะผมว่า ตามจริงผมอยากเอาเป็นยูคาริถอยแล้วนะ เพื่อจะเอามาเป็นตัว challenge เอามา support อิริยา ให้อิริยาออก damage ให้เร็วที่สุด มาแล้วอิริยานั่นแหละทามากิฟันถูกตัว สวยงาม อือหือครึ่งหลอดไปดิ บัฟหน่อยสวย การเวทได้ไหม นี่แหละมันจะขวดเร็วก็ว่าอย่างนี้แหละ กันเวทไม่มีผลฮะบอกไว้ก่อน สวย สเต็ปนี้แหละ สวยงาม คือต้องสังเกตว่าพอขึ้นมาระดับที่ห้าสิบห้าอะไรพวกเนี้ย มันจะจะเกิดเอา <laughs> มันจะหายไปหนึ่งตัวมันจะค่อยค่อยๆกระดึบไปทีละชั้นสองชั้นนะครับประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่น่าจะไหวนะบางทีมันลงทีละห้าชั้นมันก็จะเจ็บอยู่เหมือนกันเนาะ หายไปสองตัวแล้วฮะตัวแท้งกับตัว damage น่าจะมีประเด็นแล้วผมว่า ประเด็นน่าจะมา ประเด็นน่าจะมาฮะ สองตัวนี้เลือดยังไม่ลดเลย น่าจะผ่านอยู่แต่ว่าน่าจะมีประเด็น สายฟ้าน่าจะผ่าลงหัว น่าจะผ่า แต่ยัง buff กันเวทอยู่ ก็ยังก็ถือว่าดีนะก็คือว่ากันมาโฮไปอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมาก damage จะเป็นกายภาพไง อ่ะโอเคนี่จะหวดหวดไปถึงมุมเลยปะเนี่ย อือหือเบาอยู่ สวยงาม เด้งเลือดที สวยงามจ้า สายฟ้าจะมาแล้วลดให้เยอะที่สุดสวย นั่นแหละเอาไปอีกตัวนึง เอาไปสักตัวนึง อืมเยี่ยมเหลือมาโฮตัวเดียวฮะ ปัง เรียบร้อย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองวันนี้น่าจะผ่านนะ ดูจากสถานการณ์แล้วฮะเราจะเหลือมาโฮตัวเดียว ไหวอยู่สบาย นะฮะ ขึ้นชิวๆเลยตอนนี้เราเอาจุนมาดีกว่าแล้วก็ทามากิไปควรหน่อยชาเลนไปช่วยทามากิ แล้วก็เอา อืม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 เวทไปหนึ่งตัวแรงๆหน่อย แล้วก็ ตัว support อยากได้เป็นตัวอะไรดีนะ อ่ะกันไกเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคเอาเป็นเปโกลินแล้วกันฮะเปโกลินโหดดีนะฮะชอบเปโกลินยังไงไม่รู้อะ มัน ความชอบส่วนตัวนะฮะประมาณนั้น อือหือจบฮะ ตีนี้ผ่านไป มาดูว่าเอาตี้ไหมฮะเอาขึ้นห้าสิบสามเลยไหม ผมจะขึ้นให้ได้ไหมเนี่ย โอ้เพชรอีกสามสิบโอเค ผมจะขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ไหมคิดว่า ชั้นที่ห้าสิบสาม กายภาพหมดเลยอะ สายกายภาพหมดเลยสองตัวนี้นะฮะ น้องคาโอรินะฮะโจมตีกายภาพกับมาโคโตะกายภาพนั่นเองนะฮะ ตัวหลังเป็นเวทสองตัวเฮ้ยน่าจะไหววะ ผมจะเปลี่ยนจากทุนออกเป็นพุดดิ้ง นะฮะ เพราะว่าพุดดิ้งกันกายภาพน่าจะยืนไหว แล้วก็ด้านหลังนี้ จะเอาเป็นตัว damage หนักๆเลย นะฮะอยากได้เป็นตัว damage หนักๆฮะเพื่อที่จะ ให้ทำ damage หนักๆมากอะต้องใช้คำว่าหนักมากเลย เอาเป็นมาโคโตะได้ไหม แล้วก็ขาดขาดตัว healing นี่หว่าโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นยุยแล้วกันนะผมอยากได้เป็นยุยนะ เพื่อที่จะเอามา support หน่อยนิดนึงฮะ ไม่มีตัวโจมตีด้านหลังแต่ว่า หวังว่าจะไม่โดนนะห้าสิบสามฮะถ้าผ่านก็สวยงามถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรฮะพรุ่งนี้ลงใหม่ อืมขวนตัวหลังสวยงาม หมื่นเจ็ดพัน ไม่เข้าไม่เข้า ต่อยพุดดิ้งไม่เข้าฮะ รีด damage ให้ไว สวยงาม นั่นแหละชาเลนสวย สวย ดีด damage ให้ ดีด damage ให้ทามากิไป นั่นแหละ ดีดไปลูก เฮ้ย พุดดิ้งจะโดนอะไรวะเนี่ย ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย วาตาชิมัส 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 อ้าว ช้อนหน้าแกงไปหนึ่งทีจ้า หายไปแล้วหนึ่งตัวฮะ เหลือมาโคโตะ อื้อหือ ห้าพัน ขนาดกันกายภาพมันโดนห้าพันเลยเนี่ย ถ้าไม่เอาตัวกันกายภาพมาจะขนาดไหนเนี่ย โอเค สองตัวละ อือหือ healing ขึ้นมาลูก สวยงาม เหลือ monster สองตัวฮะ กับเวลาอีกสี่สิบ สี่สิบวิ สี่สิบนาที สี่สิบวิ สี่สิบอะไรก็ไม่รู้ น่าจะผ่าน อื้อหือ มาน้ำถึกจัง หมื่นแปด อื้อหือ สี่พัน สวยงาม ชาเลนเจ็บวะเนี่ย ผ่านแหละผมว่า เหลือตัวเดียวฮะ สวยงามฮะ โอ้โห กะว่าจะมาลงแค่ชั้นเดียวเนี่ย ได้ยาวเลยฮะเนี่ย งัดหน้าแกงไปหนึ่งที วอเตอร์ชิมัส สวยงาม สวยงาม ผ่านไปอีกหนึ่งชั้นฮะ ตัวสามดาวยังมีประโยชน์เยอะเลยเนี่ย น้องเคียวกะยังแรงอยู่เหมือนเดิมเลยฮะ โอเค ถัดไป ไหวไหมเนี่ย ห้าสิบสี่แล้วเหรอ นี่กะว่าจะมาลงแค่ชิวๆเนี่ย แต่ก็มาล่าเพชรด้วยไง อืม ห้าสิบสี่ เป็นลบเกาะ ชิโนบุลบเกาะ แล้วก็ชาเลนซับ เอาละสิฮะ อืม ผมว่าน่าจะเจ็บชั้นนี้แหละ เจ็บชิโนบุเพราะชิโนบุลบเกาะ โจมตีกายภาพใช่ไหม อ่ะ โจมตีกายภาพจริงด้วย ชาเลนก็โจมตีกายภาพ โอเค ใช้น้องพุดดิ้งแทนได้อยู่ฮะ ใช้น้องพุดดิ้งแทนได้อยู่ แล้วก็ อืม โอเค น่าจะประมาณนี้ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะฮะ โอเค ลองดูฮะ ว่าจะมาลงแค่ชั้นเดียวแต่ได้ สามสี่ ชั้นเลยเนี่ย คงจะถึงบอสทั้งหมู่บ้านเนี่ย <laughs> ลงไปลงมาดันจะถึงบอสเฉยเลย โอเค ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้ผ่านชั้นที่ ห้าสิบห้า ไปเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ อื้อหือ สาดไปสาดกลับ ฮิวเลย ฮิวเลย ไม่ไหว ชาเลนจะไปฮะ ชาเลนจะไป ชาเลนนี่ก็เป็นผลดีเหมือนกันนะ คือยิ่งเลือดลดนางยิ่งโจมตีแรง นี่อ่ะ ห้าพันไปดิ ตัวละห้าพัน อื้อหือ ชาเลนผมไปแล้ว งัดหน้าแกงไปหนึ่งที เคียวกะ สวยงามลูก ทำได้ดี เราโดนลบเกาะจากชิโนบุฮะ เราถึงโดนแรงเนี่ย อื้อหือ ติดมิด สวย ไป monster อีกหนึ่งตัวฮะ อื้อหือ ชาเลนตวัดแรงมาก ตัว damage เราตายไปสองตัวฮะ อ่ะ ยังมี healing กับ support อยู่ สวย ยังไงก็เอาชิโนบุไปก่อนลูก นั่นแหละ เคียวกะทำดี สองหมื่นเลยเหรอ ขนาดสามดาวเนี่ย เดี๋ยวผมปั้นยุยขึ้นห้าดาวได้นะ ผมจะเอาเคียวกะขึ้นต่อเลย น้อง damage แรงมาก damage เวทน้องแรงมาก นะฮะ เฮ้ย ทันไหมเนี่ย เหลือตัวเดียวว่ะ เวลามันเตือนแล้ว เอาชาเลนไปด้วย
私に任せて。
เอาชาเลนไปด้วย
みんなを癒して。
เอาชาเลน <laughs> เอาชาเลนไปด้วยคิวกะ อืม ไม่ทันฮะ นึกว่าจะเอาชาเลนไปด้วยได้อยู่ อืม หาย เซ็ง เหลือสองตัวสุดท้าย
もっと勉強しないとダメですね。
สองตัวสุดท้ายก็ไม่ทันเหรอนี่ เอ๊ะ ไม่เป็นไร ชาเลนเหลือนิดเดียว เรายังมีจุน เปโกลิน แคลจัง แล้วก็มาโคโตะอยู่นะฮะ แล้วก็ซูซึนะ สวยงามเนี่ย ผมบอกไปเลย เฮ้ยแต่ โอเคไม่เป็นไร แป๊บเดียว น่าจะไหวนะฮะ เพราะว่ามีจุนคอยค้ำอยู่ จุนห้าดาว เปโกลินห้าดาว นะฮะ ไหวอยู่แหละ โดนแรง โดนแรง โดนแรงไปดีครับ ซูซึนะยิงทีหนึ่งน่าจะจบแล้วเนี่ย อุ๊บ โอเค ผ่านไปฮะ ชั้นที่ห้าสิบสี่ กะว่าจะมาลงชั้นเดียว ไหลยาวเลยคราวนี้
動いた後のご飯は最高ですよ。
ปั๊บ ได้มาแล้ว จัดเต็มเลยฮะ ชั้นที่ห้าสิบห้าฮะ คราวนี้เป็นกายภาพบวกเวท กายภาพซูซึนะแรงมาก เราไม่มีพุดดิ้งแล้วด้วย แล้วก็น้องคนนี้ ฮาซึเนะ อืม โจมตีแบบพิเศษทำ damage เล็กน้อยแก่ศัตรูตรงหน้าที่มีกายภาพทั้งหมด ไหวไหมเนี่ย เลเวลเก้าสิบไปแล้วอะ เลเวลเก้าสิบไปกันหมดแล้วอะโอเค ผมไปต่อนะ ผ่านที่ชั้นที่ห้าสิบห้าก็คือว่าพอแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวเข้ามาลงกันอีกวันใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าทีมเราก็เสียไปเยอะเหมือนกัน อืม มาโคโตะ สี่พัน ซูซึนะ หมื่นสองพัน โอเค จุนยังได้ buff อยู่ฮะ
あんたの出番はないわよ。
แคล สวย ไปโกลิน ปังปังปัง สองพันห้า ห้าพันสอง เบาอยู่นะ แต่คือนางเป็นตัวแทงที่ผมชอบมากอะ่ะ มันสามารถปรับได้หลายสไตล์ไง อืม สวย เอาอีกทีดิ ซูซึนะ สวย สองหมื่นหก โอ้โห ขนาดจุนได้ buff ปะเนี่ยฮะ โดนซูซึนะยิงหน้าหงายเลยอะ ไปแล้วหนึ่งตัวฮะของผม ผมว่าน่าจะติดอยู่ตรงนี้แหละมั้ง สวย ทำ damage ให้เยอะที่สุดฮะ สวยงาม เราจะหมดตัวแทงแล้วเนี่ย อื้อหือ หมื่นสองก็ยังเจ็บอยู่ดีฮะ ยิงไม่คิดค่าสถานะ ยิงยังไงก็โดนแรงอยู่ดีเนาะ ซูซึนะ ถ้าเกิดว่าไม่ติด buff มิดมานะ ซูซึนะยิงแรงมาก เหลือสองตัว เอาซูซึนะไปด้วย เอาซูซึนะไปด้วย อื้อหือ เนกาโร่ลงหัว สวย สวยทำดีแคลจัง สวย เอา เอาฮายาเนะไปด้วยได้ไหม เอาฮายาเนะไปด้วยได้ไหม เปโกลิน <laughs> เปโกลินถึกมาก เอาฮายาเนะไปด้วย เอาฮายาเนะไปด้วย ทนไว้ลูก <laughs> ไม่ไหวแล้ว เฟโกลินโดนแรง เฟโกลินถึกมากอะเป็นตัวที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ในหลายสถานการณ์เลยนะเฟโกลินเนี่ย
ペコリーヌを倒すのは私なのに。
เหลือสองตัวสุดท้าย ผมคิดว่าผมน่าจะผ่านดันห้าสิบห้าได้สบาย ลองสองตัวนี้ น่าจะมีอีกทีมเนาะ ผมเหลือเพื่อนอยู่ พี่สาวการกายภาพ โอเค นอกนั้น เอาชิกะ ไปคอย support เลือดหน่อย ต้องการตัวสนับสนุนจากเพื่อนที่เป็นแรงๆ อืม ไม่มีเลยเหรอ แต่ละคน สองดาวสามดาวกัน โอ้โห โอเค เอาเป็น มาโคโตะแล้วกันเนาะ มาโคโตะ มาโคโตะน่าจะแรงสุดละ โอเค ขอยืมหน่อยนะครับ นะฮะ ขอผ่านดันห้าสิบห้าไปก่อนนะ
私は戦います。
ป๊าบ ขึ้นมาให้สูงสุดเลยนะ ตอนนี้
これが
ไหวไหม เอามา damage เยอะๆไปเลย ทุบหนึ่งที สองหมื่นแปดพันไปดีครับ
私の
อืมโทโมะยังไม่ออก skill เลย
できてるね。
อาชูระ
竜奥義
อาชูระ
ついてこれる。
ผ่านแล้ว ห้าสิบห้า ผ่านแล้วครับ เอาเรื่องอยู่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันได้นะฮะเจอกันใหม่นะฮะสำหรับ Princess Connect Re Dive ฮะสำหรับใครที่รอเกมอื่นอยู่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะฮะเพราะว่าผมก็ยังเล่นอยู่แต่ว่าผมกำลังที่จะหาเวลาอัดยาวๆอยู่เพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ย คือผมตัดคนเดียวแล้วอัดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหมือนกันไงก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆสำหรับคนที่รอเกมอื่นอยู่เนาะแต่สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยยังไงเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียว
I started carrying coffins.